สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และก็เด็กๆทุกคนนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกของวิชาภาษาไทยนะคะสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสามนะคะ เราจะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับเรื่องพยัญชนะไทยค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าพยัญชนะไทยมีกี่ตัว แต่ก่อนอื่นที่เราจะเริ่มเรียนรู้กันนะคะ เด็กๆต้องเตรียมหนึ่งแบบฝึกหัดค่ะสองจะต้องเตรียมดินสอและที่สำคัญสามจะต้องเตรียมตัวเองให้พร้อมนะคะ ที่จะเรียนรู้นะคะ เดี๋ยวจะให้เวลาหนึ่งนาที พร้อมกันหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ
รูปและเสียงพยัญชนะ เด็กๆทราบไหมคะ พยัญชนะไทยมีทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก มีทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัวค่ะ เราไปดูตัวแรกกันเลยนะคะ กอไก่ อ่านว่ากอ ขอไข่ อ่านว่าขอ ขอขวด อ่านว่าขอ คอควาย อ่านว่าคอ คอคน อ่านว่าคอ คอละคัง อ่านว่าคอ งองู อ่านว่างอ จอจาน อ่านว่าจอ ฉอชิง อ่านว่าฉอ ชอช้าง อ่านว่าชอ ซอโซ่ อ่านว่าซอ ชอเชอ อ่านว่าชอ ยอผู้หญิง อ่านว่ายอ ดอชฎา อ่านว่าดอ ตอปะตัก อ่านว่าตอ ถอฐาน อ่านว่าถอ ทอนางมณโฑ อ่านว่าทอ ทอผู้เฒ่า อ่านว่าทอ นอเนน อ่านว่านอ ดอเด็ก อ่านว่าดอ ตอเต่า อ่านว่าตอ ถอถุง อ่านว่าถอ ทอทหาร อ่านว่าทอ ทอธง อ่านว่าทอ นอหนู อ่านว่านอ บอใบไม้ อ่านว่าบอ ปอปลา อ่านว่าปอ ผอผึ้ง อ่านว่าผอ ฝอฝา อ่านว่าฝอ พอพาน อ่านว่าพอ ฟอฟัน อ่านว่าฟอ พอสำเภา อ่านว่าพอ มอม้า อ่านว่ามอ ยอยักษ์ อ่านว่ายอ รอเรือ อ่านว่ารอ ลอลิง อ่านว่าลอ วอแหวน อ่านว่าวอ สอศาลา อ่านว่าสอ สอบอฤษี อ่านว่าสอ สอเสือ อ่านว่าสอ หอหีบ อ่านว่าหอ ลอจุฬา อ่านว่าลอ ออ่าง อ่านว่าอ ฮอนกฮูก อ่านว่าฮอ
ค่ะ หลังจากที่เด็กๆนะคะ ชมคลิปจบไปแล้วนะคะ มีข้อสงสัยไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ ให้เด็กๆสามารถย้อนกลับไปชมคลิปวิดีโอได้ใหม่นะคะ และถ้าเกิดมีข้อซักถามนะคะ สามารถติดต่อสื่อสารนะคะ มาได้ในช่องทางนะคะต่างๆของทางโรงเรียนได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ ไลน์ นะคะ ได้ตลอดเวลาเลยนะคะค่ะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะ ให้เด็กๆกดไลค์ กดแชร์ หรือว่า Subscribe นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย